คำถามก็คือ ข้อใดที่ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช ทำสมการการสังเคราะห์แสงได้ไหม แบบนี้เลย พืชจะสังเคราะห์แสงได้การสังเคราะห์แสงเกิดขึ้นที่ไหนลูกการสังเคราะห์แสงเกิดขึ้นที่ใบไม้เวลาเราดูสมการนะลูกนะทางซ้ายมือเนี่ยมันก็จะเป็นสารตั้งต้น ขวามือก็คือได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการสังเคราะห์แสง มันจะมีคำเรียกนะเวลาหนูไปเจอในข้อสอบเนี่ย สารตั้งต้นคืออะไรผลิตภัณฑ์คืออะไรนะสารตั้งต้นที่ใช้ในการสังเคราะห์แสงก็จะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับ น้ำนะคะโดยที่มีปัจจัยอีก2ตัวก็คือแสงกับอะไรลูก คือมันใช้คาร์บอนไดออกไซด์มันใช้น้ำรวมกับแสงและคลอโรฟิลล์นะคะ ทำให้สร้างน้ำตาลกลูโคสขึ้นมาได้แล้วได้แก๊สออกซิเจนออกมาคำถามก็คือ ข้อใดไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสง CO2 ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์โอเคเพราะว่าอะไรสารตั้งต้นมันคือสารตั้งต้นดังนั้นก็เลยตอบข้อนี้ได้เลย ถ้าหนูจำสมการการสังเคราะห์แสงได้นะ มันก็ทำไม่ยากสำหรับข้อนี้